จากชัยนาทไปทางใต้กันหน่อยนะคะ วันก่อนที่เรามีการคุยกันว่าเขามีปาร์ตี้บิ๊กไบค์ที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่
อืม
ปรากฏว่าคนที่มาร่วมงานคนนึงเนี่ยมาจากสมุทรสาคร
ครับ ครับ ใช่
แล้วก็ไปติดคนคนนึงตอนแรกคือภูเก็ตก่อน แล้วก็ทีเนี้ยจากเคสนี้นะคะปาร์ตี้บิ๊กไบค์เนี่ยมันก็ไปในหลายจังหวัดในภาคใต้นะคะ
อา อืม
แล้วก็ในวันนั้นที่รายงานก็คือว่าเขาก็จะมีการจ้างกลุ่มเด็ก entertain เนี่ยมาร่วมงานด้วย
อ๋อพริตตี้
ใช่พริตตี้สาย entertain นี่นะ ปรากฏว่ากลุ่มนี้เขาอยู่ที่สุราษฎร์เมื่อวานมีรายงานว่าตัวของผู้ว่าสุราษฎร์ตัวของคุณวิชวุฒิจินโตนะคะก็มีการรับรายงานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ถึงการตรวจกลุ่มเด็ก
ครับ
entertain 10 คนที่ไปที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ปรากฏออกมาแล้วนะคะว่าผลไม่พบเชื้อโควิดทั้ง 10 คนนี่นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ที่เนี้ยนะคะอย่างกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็กรณีกลุ่มเสี่ยงทุกจังหวัดตอนนี้ต้องใช้มาตรการเชิงรุกเลย อย่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยก็ติดตามนำตรวจได้ทั้งหมด อย่างที่ตำบลบ้านตาขุน1คนอำเภอ บ้านตาขุน1คน ดอนสัก18 คน โรงพยาบาลท่าโรงช้างอำเภอพุนพิน17 คน ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี30 คนอำเภอท่าฉาง2คนอำเภอพนม2คน และอำเภอพระแสง3คนรวมทั้งหมด73 คนตรงนี้นะคะก็ไม่พบเชื้อโควิดเหมือนกัน แต่แน่นอนว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่พบเชื้อสิ่งที่สำคัญจำเป็นทางสุราษฎร์ก็ย้ำว่าต้องไม่ละเลยในการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ท่านผู้ว่าสุราษฎร์ก็บอกว่าตอนนี้ก็มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดจุดคัดกรอง 12 จุดใน 7 อำเภอบนถนนสายหลักที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่สุราษฎร์ธานี แล้วก็ที่จะไปที่แหล่งท่องเที่ยวที่จุดต่างๆของสุราษฎร์ด้วยก็จะมีการตั้งจุดต่างๆในการตรวจคัดกรองอย่างเต็มที่นะคะอันนี้ก็ต้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ยร่วมมือกันด้วยนะคะ
ไปดูจากเรื่องเคสเดียวกันเนี่ยนะครับตัวสถานที่จัดงานปาร์ตี้ริมสระน้ำที่ว่ามีพริตตี้มาจากสุราษฎร์ธานีเนี่ยมันอยู่ที่โรงแรมในเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้เขาก็ไปตรวจไปทำความสะอาดไปอะไรต่างๆแล้วก็ลงพื้นที่ไปที่โรงแรมนี้ด้วยนะครับทางด้านคุณหมอสมบูรณ์บุญกิติชัยพันธ์รองสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ก็ได้เปิดเผยว่าจังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้พบผู้ป่วยยืนยันเพิ่ม2รายนะครับถ้ารวมยอดสะสมของระลอกใหม่นี้ก็จะรวมเป็น3รายรายใหม่2รายนี้เป็นสามีภรรยากันแล้วก็มีประวัติว่าทั้งสองคนได้เดินทางไปร่วมงานบิ๊กไบค์อันนี้นี่แหละนะครับแต่ขณะที่ในเรื่องของการไปตรวจสอบสวนโรคเนี่ยนะฮะเก็บตัวอย่างของผู้สัมผัสอะไรต่างๆที่ต้องสงสัยว่าจะมีความเสี่ยงทั้งหมด34รายไปตรวจแล้วผลออกมาเมื่อวานนี้ทั้ง34รายเป็นลบทั้งหมดไม่มีใครติดเชื้อนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวโรงแรมที่เป็นสถานที่จัดงานเนี่ยเขาปิดทำความสะอาดไปตั้งแต่วันที่22ธันวาคมหลังจากที่มีข่าวออกมาพนักงานโรงแรมทุกคนให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เข้ารับการตรวจคัดกรองโรคแยกกักตัวเพื่อเฝ้าดูอาการ14วัน ส่วนสถานประกอบการอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างในไทม์ไลน์เนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มบิ๊กไบค์เนี่ยเขามีไปตลาดนัดไปงานหอยอะไรสักอย่างนั้นด้วย
ค่ะ อืม
ก็สถานประกอบการอื่นๆก็มีการปิดทำความสะอาดเช่นเดียวกันทางด้านศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ออกมาขอความร่วมมือประชาชนกระบี่ให้ป้องกันตัวเองอย่างเข้มงวดที่สุดสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาหลีกเลี่ยงการไปที่ชุมชนล้างมือบ่อยๆอย่างถูกวิธีด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์และถ้าหากว่ามีอาการไข้ไอหอบมีน้ำมูกเหนื่อย ลิ้นไม่รับรสจมูกไม่ได้กลิ่นหรือไปสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยมากรุณารีบไปตรวจนะครับถ้ามีข้อสงสัยก็โทรถามสายด่วนกรมควบคุมโรค1422ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ
นะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ